สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาอยู่ตำบลบางปูเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้านี่นะ อยู่ตำบลบางปูนี่แหละ บางปูก็ถือว่าเป็นเขตอุตสาหกรรม ก็ว่าแม่นโฮงจักรโฮงงานต่างๆ หลวงหลายภายมากนะอยู่บางปูนี่ แล้วก็มีสถานที่พักผ่อนตากอากาศ พักผ่อนตากอากาศซื่อๆ เด้อ หลิ้นน้ำทะเลบ่ได้ เพราะว่าเขตบางปูมันมีแต่ขี้ตม มันมีแต่ขี้ตม มันบ่ทันมีชายหาดเนาะ บ่มีดินทรายหั้นน่ะ มันเป็นขี้ตม ดินทรายแกมตมก็ว่าแม่น มันเหมาะสมสำหรับอันนั้น เพิ่นหา เพิ่นมา เวลาน้ำมาลง เพิ่นก็ไปหาปูหาปลา เก็บปูเก็บหอย เก็บอิหยังอยู่ตามอันขี้ตมแคมทะเลนั่นแหละ มีแต่เฮาเพิ่นมาชมหยัง มาชมนกยาง นกกระยาง นกกระยางใหญ่ เพิ่นมาบินมากินปูกินหอยเวลาน้ำลงหั้นนา นกกระยางขาวบักใหญ่ๆ ขายาวๆ หั้นนาท่านผู้ชม ก็สิเป็นนกกระยางหั้นแหละ ภาษาบ้านเฮานะ อัน ตอนนี้ก็แจ้งขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม 6 โมงแล้วเด้เนาะ ของวันจันทร์เนาะ วันที่ 27 เดือนมิถุนา ปี 2022 เนาะ ถ้าว่าพุทธศักราชก็ 2565 เนาะ เลาะไปตามเส้นทางอันนั้นน่ะ สุขุมวิท ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 นะผู้ชม ถนนหนทางเพิ่นก็ได้ปัวแปลง ได้ปรับปรุง ได้อัปเกรด เห็นไหม จาก 4 เลน แต่กี้มัน 2 เลนเด้อท่านผู้ชม อันนั้น 30 ปี ข้าพเจ้าเคยมา เพิ่นก็ปรับปรุงให้เป็นอัน 4 เลน จาก 4 เลนแล้วเดี๋ยวนี้ 6 เลน ท่านผู้ชม นี่แหละ การพัฒนาสร้างสาประเทศชาติบ้านเพิ่น หากข้าพเจ้าเว้าอันใดบ่ถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อ พัฒนาสร้างสาประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่นนี่นะ ขยับขยาย ปรับปรุงปัวแปลงให้มันใหญ่ออก ใหญ่ออก ถนนน่ะ อยู่เขตจังหวัดนั่น สมุทรปราการมันขยายได้เด้ คันแม่นอยู่กรุงเทพฯ มันขยายอีกบ่ได้แล้ว ถนนหั่นน่ะ ถนนนั่นน่ะ สุขุมวิทหั่นน่ะ มันก็ได้เท่านั้น เพราะว่าตึกซานบ้านซอน คอนโด คอนโดมันเนาะ บ่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจึงค่อยว่าเพิ่นมาขยาย ขยับขยายอยู่เขตนอกเมืองพี้แหละ แต่ก่อนก็ไผก็แล่นตามทางอันน่ะ สุขุมวิท ทางหลวงหมายเลข 3 ไปฮอดพุ้นแหละ ไปฮอดชายแดนตราดเติดอีหยังพุ้นแหละ เจ้าก็ขนาดว่าบ่ถืกก็ขอโทษ ชายแดนเขมรพุ้นแหละ เส้นทางตัวนี้มันสุดฮอดพุ้นเด้ ผ่านนั่น อันนั้นสมุทรปราการ แล้วก็ไปผ่านนะ ฉะเชิงเทรา ไปผ่านชลบุรี ไปผ่านอันนั้นระยอง ไปผ่านจันทบุรี ก็ผ่านอีหยัง จันทบุรีหยังพุ้นละ สุดชายแดนเขมรพุ้นละท่านผู้ชม ก็เส้นทางหลักของทางหลวงแห่งชาติ เพิ่นจึงค่อยใส่ชื่อว่าทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 เรื่องราว ก็มีทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 2 เนาะ หมายเลข 2 ก็ทางมิตรภาพ เห็นบ่ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 4 ก็แม่นลงไปใต้ เพชรเกษมบ่นี่แหละ เจ้าก็ขอโทษขออภัยถ้าว่าเว้าบ่ถูกเด้อ ความรู้น้อยที่สุด เพราะว่าเนาะ ข้าพเจ้าบ่ได้แม่นคนไทยนะเนาะ สปป.ลาว แต่มาเวียกมางาน มาเฮ็ดเวียกซอกอันนั้นอยู่นี่แหละ อยู่นี้ อยู่แถว สุมได้เบิ่งไปนำกันสิล่ะ อันนี้ตำบลบางปู จังหวัดสมุทรปราการเด้อ ถนนเลาะไปตามถนนอันสุขุมวิท ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 ปกตินี่ 6 โมงนี่มันแดดออกแจ้งนะ พอดีปรากฏว่ามันฝนตกเนาะ หว่าง 4 โมงเช้านี่มันฝนตก ก็เลยว่าเฮ็ดให้ขี้เฟื่อบังหลาย ก็เลยว่ามันบ่แจ้ง มืดอึมครึม เบิ่งวิถีชีวิตของอันชาวเนาะ บางปูเนาะ คือชาวไทยอยู่ในเขตบางปู เพิ่นก็อันน่ะนั่งรถสองแถว ไปมาลาการเด้ ไปเนาะ รถสองแถวที่ว่าเหลียวเห็นสีขาวๆ หั่นน่ะ นั้น ทางเพิ่นก็สะอาดสะอ้างบ่มีขี้ฟอกขี้ฝุ่น เพราะเพิ่น เอาใจใส่ประเทศไทยเพิ่นเอาใจที่สุดเรื่อง ถนนหนทางบ่ให้มีขี้ฝุ่นบ่ให้มีขี้ตมบ่ให้มีเพราะว่าเพิ่นพยายามเฮ็ดแนวใดจำกัดอันฝุ่นละออง MP 2.5 PM บ่โอ้ย ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษ MP PM 2.5 นี้ เพิ่นบ่ให้ มันสูงว่าเอาไป ถ้ามันสูงแล้วมันเป็นพิษเป็นภัย ต่อสุขภาพชีวิตของ อันมวลมนุษย์เนาะก็คือ ชาวไทยก็คือชาวมนุษย์เฮาอยู่ใน อันนั้นอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเพราะนักท่องเที่ยวต่างๆเนาะ จำกัดฝุ่นละออง MP 2.5 นี่แล้วเพิ่นจงหนทอกหนทางเพิ่นต้องให้ปัดให้กวาด แต่เช้าๆผู้ใดเบิ่งคลิป อัน episode ทำอิฐของข้าพเจ้า ออกเดินทางหั้นนะออกจากกรุงเทพเห็นแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเทศบาล นอกกรุงเทพหรือว่าเทศบาลแต่ละเมืองเพิ่นก็มาเฮ็ดออก ลงเฮ็ดเวียกตั้งแต่ 4-5 โมงเช้าพู้นใด6 โมงเพิ่นก็เบิดเพิ่นก็เซาเพราะว่ามันเป็นการกีดขวางการสัญจรเด้ การสูง อ้าว
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 3256 อีก 600 เมตรกลับรถ กลับรถ อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นบ่ให้ไปซื่อเพิ่นให้เลี้ยวมาแล้วกลับรถเพราะว่าอาจจะมันมี รถรางพาหนะมัน หลายเนาะช่วงมื้อเช้าๆเพิ่นก็เริ่มเปิดแล้วหั้นน่ะแต่เขาเจ้ามาช่วงตอนที่ว่า มัน เช้าๆรถมันแล่นหลายเนี่ยสู เลี้ยวซ้ายไปบางบ่อไปชลบุรีไปซั่นล่ะท่านผู้ชม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 7 กิโลเมตร
ตันได้เด้ คนสัญจรมันแออัดหลายเนาะ นี้สมเราประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชม นำกันเนาะ นี่แหละ สิมุ่งหน้าไป สิมุ่งหน้าไป พู้นแหละเด้อ ฉะเชิงเทราเด้อท่านผู้ชมเราสิมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทรา เลาะไปตาม ทางถนนสุขุมวิททางหลวงแห่งชาติหมายเลข3นี่แหละท่านผู้ชม แดดเริ่มออกแล้วตะเวนเริ่มออกจากขี้เฟื่อแล้ว คันแม่นบ่มีขี้เฟื่อบังนี่โอ้แดดแจ้งสว่าง ขนาดแล้วท่านผู้ชม เนาะ เพิ่นฟ้าวเพิ่นฟั่งเพิ่นก็แล่นเหยียบอันทางอัน ที่จริงทางที่ว่าเพิ่นขีดสีเหลืองเพิ่นห้ามบ่ให้แล่น เนาะ เพิ่นก็ถือว่าแล่นได้แต่เลนเดียว เนาะ เบื้องละเลนแต่ว่าผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นฟั่งเพิ่นก็ เหยียบไปซะแล้วมันก็ถือว่าคันสิเว้าเรื่องกฎระเบียบจราจรก็ถือว่าผิดเพิ่นห้ามบ่ให้เหยียบเส้นสีเหลือง ห้ามบ่ให้เหยียบเส้นสีเหลือง แต่ว่า ก็สิว่าเนาะมันก็คือเห็นนำกันนั่นแหละ บางเทื่อมันก็มีการโยะยานกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ สิเคร่งครัดหลายก็บ่ไหว เนาะ เนื่องจากว่าผู้เพิ่นฟ้าวไปเวียกไปงานบ่ทันเวียกบ่ทันงานนี่ เพราะว่าเพิ่นขีดสีเหลืองไว้เพื่อว่าให้คนหั้น ได้ใช้เฉพาะเลี้ยวขวาเนาะข้ามทางขวาไป หั้น ถ้าเราสิไปซื่อเราบ่จำเป็นไปเนาะ คันซั้นทำเป็นการกีดขวางให้ผู้ใดสิเลี้ยวขวาหั้นมันก็มีความเสี่ยง สูงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุเนาะท่านผู้ชม เพิ่นก็ พยายามเตือนหั้นนะ บอก อยู่ทุกยามเนาะเกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรต่อ เนาะ ผู้ที่ สัญจรไปมาขับรถขับลางให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของ จราจรก็คือจราจรภายในประเทศก็คือสากลหมดแล้วเพราะว่า อัน ประเทศไทยถือว่าระบบ จราจรถือว่าได้ระบบสากลเส้นทางพอดีนะ ระบบสากลแท้ๆล่ะถนนหนทางพอดี ปฏิบัติได้แบบมาตรฐานสากล มีบ่อนเลี้ยวซ้ายบ่อนเลี้ยวขวาบ่อนให้เลี้ยวบ่อนให้หยังก็ถือว่า ได้มาตรฐานระบบสากลแล้ว นะ ว่าเราก็ต้องอันได้มาตรฐานสากลเราก็ปฏิบัติให้ได้มาตรฐานสากล เพิ่นซะหั้นนะข้อยก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าผู้เพิ่นฟ้าวเวียกฟ้าวงานเด้อแม่ค้าชาวขายบ่ฟ้าวแล่นไป เนาะ ฟ้าวแล่นไปขายเครื่องขายของเด้ก็จำเป็นแหละ ถ้าเจ้าแล่นนี่อยากว่า จริง70เนาะ70แต่ว่ามันก็เทียบใส่ผู้เพิ่นนะตามก้นข้าพเจ้ามาเพิ่นก็ถือว่าซักซ้า เพิ่นก็แซงซ้ายข้าพเจ้าไป นั่นน่ะ แซงก็ได้แซงไปหั้นแหละเนาะเจ้าก็ค่อยไป70เพิ่นก็เขียนอยู่ว่าบ่ให้แล่นเกิน80แต่ข้าเจ้าก็แล่น แต่70เนาะ เบิ่งไปนำกันแหละ บางอย่างมันก็ คันถ้าว่าเฮาบ่ฟ้าวบ่ฟังเฮาก็พยายามแล่นช้าหั่นแหละเนาะเพื่อว่าหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการ เกิดอุบัติเหตุต่างๆหั่นแหละท่านผู้ชม ไป เพิ่นสิเลี้ยวซ้ายเพิ่นก็ให้เพิ่นไปหั่นน่ะ บ่ได้ เพิ่นปล่อยออกไป รถข้ามทางมาเด้เพราะแถวนี้มันอยู่เขต ชานเมืองแล้วมันสามารถข้ามทาง เลี้ยวข้ามทางมาเลยโลดได้บ่จำเป็นได้เลี้ยวกลับเลี้ยวหยัง หั้นน่ะ ที่จริงหลักการมันก็บ่ได้หั้นแหละบางบ่อนหั้นน่ะได้ขี่ไปมันก็ว่าเลี้ยวกลับแต่อันนี้เพิ่นก็ อาจสิว่ามีการนโยบายมีการอนุโลมหั้นแหละอยู่ในกรุงเทพมหานครก็คือกัน ก็มีการอนุโลมกันไปซะแหละ คันบ่อนุโลมนี่แฮ่งรถติดหลายเด้อท่านผู้ชม เฮาอนุโลมมันก็บ่ผ่อนผันรถให้มันได้บ่ให้มันติดหั้นน่ะ คันเฮาสิไปปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจรมาตรฐานสากลแท้ๆน่ะ รถแฮ่งติดเด้ท่านผู้ชมเด้ ท่านผู้ชมรถแฮ่งติดแหล้ว เพราะว่าบางบ่อนเพิ่นก็ได้ยุได้ยานตำรวจเพิ่นก็สิแม่นรู้จักหั้นล่ะเพราะว่าถิ่นไผถิ่นลาวนะเพิ่นก็ได้ปล่อยให้มีการข้าม เลี้ยว ข้ามโลดหั้นน่ะได้
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 3
ให้เข้าใจนำกัน แบบนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เรามาฮอด นี่แหละ ยังอยู่ในเขตสมุทรปราการอยู่สิไปมุ่งหน้าไป
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
นั่นน่ะ
3
สมุทรปราการแล้วก็สิมุ่งหน้าไปพู้นแหละ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 12 กิโลเมตร
ออกตอนนี้ยังอยู่สมุทรปราการเนาะสิมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราพุ่นเด้อท่านผู้ชม ฉะเชิงเทราพุ่นล่ะรถเพิ่นขายเครื่องขายของฟ้าวฟัง พอไปขายให้มันได้แต่เช้าๆเด้ท่านผู้ชมหั่นน่ะ อันนี้บ่ติไผแหละเพิ่นก็ทำมาหากินเนาะแล่นนำเวลา นั่นแหละ แนวใด ให้มันท่วงทันกับเวลา ซื้อขายเด้มัน6 โมงเราต้องไปขาย7 โมงอยู่ตาม เรือนบ้านประชาชนหรือว่า ตามอันโรงจักรโรงงานต่างๆหั่นน่ะ เนาะ ทางอันสุขุมวิท ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 นี่นะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้หกเลนแล้ว ก็ถือว่า โอ้ กว้างขวางดี ชมเชยเพิ่นแหละเนาะ ผู้ใดฟ้าวไปฟังก็ไปทางด่วนก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าข้าพเจ้าเห็นว่าหนทางเพิ่นได้ขยับขยาย ที่จริงก็หาก็แล้วใหม่ๆ ได้หกเลนนี่นะ แล้วหว่างตอนก่อนโควิดนี่แหละ ก่อนโควิดนี่แหละท่านผู้ชม โควิดเพิ่นก็บังก่อน เพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดไป ให้ได้หกเลน หกเลน มันก็สะดวกสบาย บ่จำเป็นที่ว่าไปแล่นทางด่วนมอเตอร์เวย์ หมายเลขจอกเลข 7 หั้นนะ แม่นผู้เพิ่นสิฟ้าวสิฟังได้แท้เนาะ เวลาช่วงโมงเวลาที่ว่ามันจำเป็นเด้ ฟ้าวฟัง ขวามือเนี่ยวัดบางปู เห็นบ่ ส่งลงไปนี่ก็เส้นทางเพิ่นเด้อ ทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 3 ก็คือถนนสุขุมวิทเด้อท่านผู้ชม มุ่งหน้าออกสู่ภาคตะเวนออกเนาะ ของประเทศไทย อยู่นี่ก็มีวัดเนาะ อยู่ขวามือนี่มีวัดหนึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าวัดหงส์ทอง อยู่แคมทะเลพุ้นแหละ อยู่คือกับเกาะลอยหั้นแหละ แคมทะเล เพิ่นเฮ็ดออก ยั่วออกไปแคมทะเลหั้นน่ะ ข้าพเจ้าก็บ่เคยไปเทื่อ เห็นแต่เพิ่นลงอยู่ใน YouTube เนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พุ้นแหละ ที่ว่ามีลมเวลาพุ้นแหละ ข้าพเจ้าสิไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้นี่เอาแต่ว่ากายไปซื่อๆ กายวัดนั่นไปซื่อๆ เนาะ เส้นทางเข้าสู่วัดหงส์ทองหั้นน่ะ สมุทรปราการนั่นน่ะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งนั่นนะ สิเว้าให้ฟังซื่อ แต่ว่าบ่ได้พาไปเบิ่ง โอกาสหน้าฟ้าใหม่พุ้นแล้วก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้ไปเวียกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ